ทำการตักใส่ชามเลยนะคะ ก็เป็น สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพาเข้าครัวนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็คือ ซุปมะเขือม่วงนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ต้มมะเขือก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปรุงทำซุปมะเขือกันนะคะ เรามาดูกันตามขั้นตอนนะคะ ตอนนี้เราก็มารอให้ไอ้มะเขือเราสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ คอยดูกันนะคะ อันนี้นะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะทำแต่มะเขืออย่างเดียวนะคะ จะซุปมะเขือ แต่ดูแล้วพอต้มเสร็จเหมือนมะเขือมันมีน้อยเดียวนะคะ พอดีเห็นมีเห็ดคล้ายๆแบบเห็ดหอมนะคะ ก็เลยจะทำผสมนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ จะทำผสมนะคะ อันนี้ก็ล้างแล้ว แล้วก็จะเอาไปอบนะคะ เหมือนแบบเอาไปย่างนะคะ แต่เราจะใช้เครื่องแบบเหมือนใช้ย่างอบเอานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เอามาใส่เครื่องที่เราบอกว่าเราจะใช้แบบอบหรือย่างเอานะคะ อันนี้ก็คือ นี่คือเครื่องที่เรามีนะคะ อันนี้อยู่ในเครื่องแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดนะคะ นี่คือเครื่องตัวเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็จะทำสตาร์ทย่างกันนะคะ อันนี้ก็คือโปรแกรมที่เราจะย่างกันนะคะ ก็จะเห็นอยู่ว่าตัวนี้เหมือนคล้ายๆกับว่ามันจะเป็นรูปเฟรนช์ฟรายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลา ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนรูปขนมปังนะคะ อันนี้ก็คือเราอาจจะอุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นผัดทอด เครื่องตัวนี้ทำได้หลายอย่างนะคะจ้ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุ่นเหมือนกันนะคะ อาจจะ แล้วเราก็จะทำการเปิดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะสตาร์ทมันเลยนะคะ เพราะว่าตัวที่เราใส่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับผักนะคะ ก็จะเป็นแบบเราจะใช้โปรแกรมของคล้ายๆแบบไอ้เครื่องเฟรนช์ฟรายนะคะ เราก็จะสตาร์ทเลยนะคะ นี่ก็คือ 20 นะคะ 20 นาที คือเขาจะคำนวณออกมาเลย 20 นาทีค่ะ ถ้าเราใช้โปรแกรมนี้ เราก็คอยดูนะคะว่า พอมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รอกันนะคะ มาดูตอนเสร็จอีกทีนะคะ เพื่อนๆคะ ขณะที่เรารอเห็ดที่เราเอาไปย่างอยู่นะคะ เราก็จะทำการนึ่งข้าวเหนียวไว้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ก็ข้าวเหนียวคือเราแช่ไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว คือพร้อมที่จะนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะ และนี่ก็คือวิธีการนึ่งข้าวเหนียวของเรานะคะ เราไม่ได้นึ่งใส่หวดนะคะ เราเอาใส่แบบคล้ายๆมันจะเป็นตัวซึงนะคะนี่ก็จะเป็นสองชั้น ชั้นแรกก็จะใส่น้ำนะคะ และตัวนี้ตัวชั้นที่สองนี่ก็จะไปไม่มีอะไรค่ะก็จะเหมือนซึงนะคะแล้วเราก็เอา บ้านเฮาก็เอิ้น กระชอนแม่นบ่จ้ะกระชอนเนาะกระชอนมาใส่ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิให้มันดำขึ้นเนาะค่ะเนาะแม่นบ่บ้านเฮาเอิ้นดำแม่นบ่ ให้มันดำขึ้นให้มันเฮ็ดให้ข้าวสุกเนาะค่ะเนาะ ก็คือบ่ได้ใส่หวดเนาะค่ะเนาะเพราะแต่กี้ก็ใส่อยู่จ้ะบัดทีนี้ โอ้ อันหวดก็พังก็แบบบางเที่ยก็หาซื้อยากก็เลยหาวิวัฒนาการทำเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวจั่งมาดูกันอีกทีนะคะว่าเวลามันสุกแล้วมันจะเป็นหน้าตายังไงนะคะข้าวเหนียวที่เรานึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะในขณะที่เรารอย่างแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ สุก็ได้ลอกมะเขือเหลือมะเขือม่วงนะคะ ลอกมันออกนะคะเพราะว่าถ้าลอกแล้วมันสิกินดีกว่ากันเนาะค่ะเนาะ เราก็ลอกไว้แล้วแล้วก็เตรียมเพื่อจะโขลก กับเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือ ไอ้น้ำพริกที่ว่า เฮาเฮ็ดเป็นเหยื่อมันเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเฮาแต่ว่าตัวนี้น่ะมันมีเป็นแล้วเพราะว่าน้ำพริกปลาแห้งเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดเป็นเหยื่อไปเลยเนาะค่ะเนาะโดยที่เฮาบ่ต้องไปต้มปลาคือบ้านเฮาก็สิเอาปลาทูหรือปลาเค็งปลาหมออิหยังที่ผู้ใดมีเนาะค่ะมาเป็นเหยื่อแต่ว่าย้านมันบ่ เผ็ดเนาะค่ะย้านมันบ่เผ็ดพอก็เตรียมพริกป่นต่างหากอีกนะคะที่จะเอาใส่ แล้วเราก็หั่น เราไม่มีใบหอมนะคะก็ไม่เลยไม่มีมีแต่สะระแหน่แล้วก็ผักชีนะคะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะ ทำการ ผสมให้เรียบร้อยนะคะ ก็ เหลือ5 นาทีจ้ะเหลืออีก5 นาทีก็จะเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเรามาดูลองเปิดดูด้านในกันนะว่ามันเป็นลักษณะยังไง นี่ก็คือ ที่เรา อบแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็ อบต่อนะคะอบเขาต่ออีก5 นาทีกว่าจะเสร็จถ้าเกิดมันเราก็ดูแล้วกันค่ะว่าเราโอเคไหมแค่นี้ถ้าไม่โอเคเราก็เพิ่มต่ออีกสัก10 นาทีก็ได้หรืออะไรประมาณนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบของคนเรานะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามารอกันนะก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะคะ ข้าวก็ สุกไม่ยากนะคะ ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะ จวนแล้วค่ะเห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองไม่นานเลย ข้าวก็จวนจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคิดว่าทุกอย่าง มะเขือ ทำมะเขือใส่เห็ดเสร็จก็ทุกอย่างก็น่าพร้อม พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ได้กินข้าวเลยเรียบร้อยด้วย โอเคค่ะ เรามารอกันต่อนะคะ ทุกคน ตอนนี้เห็ดที่เห็นบานๆใหญ่ๆ เขาก็ยุบเหลือแค่นี้นะคะ แต่สุอยากย่างเพิ่มอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อีกจัก5 นาทีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคืออยากให้น้ำเขาออกหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามารอกันอีกสัก5 นาทีนะคะเนาะ เพื่อนๆคะ อันนี้คือเห็ดตอนแรกที่เราเห็นมีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ เต็มถ้วยเลย ตอนนี้เราเอาไปอบหรือเอาไปย่างนะคะ มันก็เหลืออยู่แค่นี้ เราก็จะทำการโขลกนะคะ โขลกเห็ดก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ทำการโขลกเห็ดอยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่โขลกก่อน เอาไปใส่อย่างอื่น เพราะว่าเห็ดจะเหมือน มันก็สิเป็นดอกเป็นดอกอยู่ มันก็สิบ่เข้าเครื่องเนาะค่ะเนาะ นี่คือเหตุผลที่เราเอามาเฮ็ดก่อน ได้ยินเสียงดังแน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> อุ๊ย ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบละเอียดขนาดไหน ประมาณไหนเนาะค่ะเนาะ ก็สิคือบ้านเฮาก็สิเอิ้นแบบคือลาบเห็ดกระด้างอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเอามะเขือที่เราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่เลยนะคะ เพราะว่ามะเขือนี่เราก็ต้มแบบคิดว่าพอสมควรแล้ว แล้วก็นำการโขลกไปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องนานก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ใส่เนาะ น้ำพริกปลาย่าง เราก็เอามาใส่เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปหาปลาหาหยังมาเป็นเหยื่อเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็นำพริกใส่เลย พริกนี่ก็ทุกอย่างที่ใส่ไปนี่คือแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ สุจะกินเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกตัวนี้เยอะหน่อยนะคะ เราก็มานำใส่ไปเลยนะคะ มีอยู่แค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่คือทำกินแบบง่ายๆของคนเมืองนอกเลย หรือจะเรียกได้อีกทีที่ทำง่ายที่สุด ใส่ชูแซบนะคะ ใส่ชูแซบ นี่คือ ชูแซ่บของเรานะคะ อันนี้ก็ตามใจชอบนะคะ ตัวสุเองก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ พอไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะไม่ชอบเยอะเท่าไหร่ แล้วเราก็จะนำปลาร้านะคะ ปลาร้า มาใส่อีก นะคะ ปลาร้า1ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะ คิดว่าน่าจะพอไหม2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนนะคะ ปลาร้าเยอะไปก็บ่ไหวคือกันนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนะคะ เริ่มหอมแล้วจ้ะ เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว หอมแล้วหอมแล้ว สรุปแล้วนี่ก็คือ ซุปเห็ดใส่มะเขือนะคะ มะเขือม่วงค่ะมะเขือม่วงเป็นยังไงคะ อาจจะเห็นยังไม่ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ แต่ ถ่ายให้ดูวิธีทำเพราะว่ามันอยู่ในครกนะคะอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ เราก็จะชิมนะคะว่ามันเป็นรสยังไงรสชาติ แซ่บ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 จ้ะ แต่ว่ากับ ถ้ากินกับเขาเราย่านมันสินั่นเนาะ เดี๋ยวใส่ เพิ่ม ปลาแดกหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ คือปรุงนี้ตามใจชอบเลยนะคะแล้วก็ น้ำปลาไปอีกหน่อยนึงนะคะที่เห็น เราก็ใส่ ไอ้ ใบ ไอ้ที่ สะระแหน่ที่เฮาหั่นไว้เนาะค่ะเนาะ ตำตำตำไปอีกจักหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็ตามด้วย ผักชีนะคะผักชี แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเดี๋ยว เราจะทำการ ตักใส่ ถ้วยนะคะ ทำการตักใส่ชามเลยนะคะ ก็เป็น นี่นะคะ หน้าตา เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหม ซุปมะเขือใส่เห็ดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจนะคะ มาติดตามรับชม มากดไลค์กดเลิฟ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อว่าจะได้เปิดการมองเห็นไปเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เป็นว่าคลิปนี้เมนูซุปมะเขือใส่เห็ดของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ข้าวเหนียวเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมทานได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาชมไลฟ์ของเราจนเสร็จนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจน ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Thank you for watching. Thank you everyone. Thank you for come support my channel. Bye bye.